สวัสดีค่ะน่าสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีค่ะเลยแล้ว สวัสดีค่ะ
พอดอกที่สองอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้เอาบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเขาเฒ่าแล้วกราบสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะเอน่าสวัสดีค่ะไป
จ้า
<laughs> มื้อนี้สาวแหล่อ่าพาลูก มาเล่นในป่าเนาะพี่น้องเพราะว่าสิมา เก็บหมากสตรอเบอรี่ป่าน้ำเนาะจ้าและอีกอย่างหนึ่ง พาน้องเอน่ามา หัดจักรยาน <laughs> ปกติแล้วจักรยานอยู่นี่คันเด็กน้อยเอ่อ จะหัดนะจ้ะเขาสิบ่มีแนวถีบให้แล้วก็สิบ่มีล้อข้างให้เนาะพี่น้องคือว่าเขาจะหัดให้เด็กน้อยนี่คืออ่าพยายามพยุง ตัวเจ้าของก่อนเนาะพี่น้อง
Jeg jeg
อีหยังก็
Jeg sitter.
<laughs> แล้วก็ ย่างหาเห็ดนะพี่น้อง อันสาวแหล่ท่านเด่นอันเจ้าอยู่จ้ะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ เอ่อ เมื่อวันอังคารเนาะพี่น้องหมอได้นัดสาวแหล่ไปเจาะเลือดอีกเนาะ <coughs> ไปเจาะเลือดบัดนี้เนี่ย เอ่อผลเลือดก็เลยออกมาว่าเอ่อ สาวแหล่แพ้เอ่อสัตว์น้ำนั่นก็คือเอ่อกระต่ายเนาะพี่น้องสาวแหล่แพ้กระต่ายน้ำ แพ้พวกเอ่อเหี่ยวกระต่ายหรือว่าขนกระต่ายคล้ายๆว่ากับคนที่แพ้แมวแพ้อีหยังแหละจ้ะพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้เอ่อขนหรือว่าพวกกันในอีหยังของแมว โอ้พวกอีหยังของอันเด่นกระต่ายน่ะ มันบินเข้าตาหรือว่าเข้าหน้าเฮามันก็เลยเฮ็ดให้เฮาแพ้เนาะพี่น้อง ใส่เวลาโดนอยู่ดอกพี่น้อง พอสิเศร้า เอฟ ซี ถามว่านั่นสาวแหล่ตาเจ้าคือจังคล้ายๆว่าคนนั่นไห้แท้ว่าซั่น <laughs> สาวแหล่บ่ได้ไห้เด้อจ้ะแต่ว่าสาวแหล่เอ่อบ่สำบายเนาะ ตาติดเชื้อเนาะ แล้วก็แพ้กระต่ายนำ <coughs> มา มา ติดติดอยู่บ้านลูก
Titti inne der.
Da tenker jeg inn i skogen.
Ja.
Mhm.
Og det skikker seg.
มา คนกับเต็นจักรยานเนี่ยโอ้ยผสมกัน บังอ่านน่ะลุกขึ้นดู น่ะลุกขึ้นลุกขึ้นให้ เอฟ ซี บังอ่านจักรยานดู ลุกขึ้นดู บังอ่านอ่านน้อยก็ด่าคน ไปบัดนี้นี่
Åh! Farlig.
Ja, den er farlig.
Wow.
Ja, den er farlig. Farlig เนี่ยแปลว่าอันตรายนะจ๊ะ ชิยูเอาบ่เอ้า
Hæ?
ชิยูเอาบ่
Mm.
เอาไปยูซะนะ
Jeg lurer på at det sikkert er.
บ่บ่บ่ไปดอกป่าย่านงูแม่สิพาไปเก็บหมากสตรอเบอรี่ป่าอยู่
Åh. Jag sitter med. Den er mor.
เออหมูพี่น้อง
Mm, nok deg.
ขี่ ขี่รถอันนั้นอ่าลงมาจะไปเก็บหมากสตรอเบอรี่ป่าเนาะพี่น้องสาวแหล่พ่อเฮ็ดสาวแหล่ก็เลยบอกพ่อหน่อยนะเฝ้าจอดกันเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งจ้ะพี่น้องว่าเฮ็ดอีหยังเนาะตื่นเต้น เพราะว่างวดนี้คันได้ดอกสองดอกสาวแหล่ก็สิเอาไปแกงเนาะพี่น้องมาพี่มาพี่
Kom her, Lina.
เดี๋ยวค่อยเอาจักรยานนะ
Vente, du kan.
เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันพี่น้องว่าเฮ็ดอีหยังสาวแหล่เบิ่งก่อนนะเป็นเห็ดเผิงขาลายบ่มันเอ่อบ่มีสัญญาณนะพี่น้องก็เลยบ่สามารถเช็คได้เนาะสาวแหล่เบิ่งก่อนเอ้ยโอ้แม่นพี่น้องเห็ดเผิงขาลายจ้าแต่ว่าโอ้แต่ว่าเขาเกิดแต่เหิงแล้วพี่น้องคือทรงทรงเฒ่าแท้ได้แล้วหนึ่งดอกหนึ่งดอกแรกแขกหมานพี่น้องงามอยู่เด้เนาะพี่น้องก็ถือว่าเขาบ่แก่ปานใดเนาะเกิดอยู่ข้างทางเนี่ย
Oppe.
พอหน่อยเอดาว่าเราเห็นอันอีกดอกหนึ่งดอกน้อยว่าซั่นแต่ซาแล้วไปเบิ่งก่อนว่าเห็ดหยัง
Veldig lite. You see what?
Nei. Å, ja, ja.
Den.
Den kan ikke spise. โอ้ยเอ๊ะอย่าลงไปลงขึ้นมา
Ja, der er Asel i hvert fall.
ขึ้นมาแม่ซาแล้วพ่อเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องบ่รู้ว่าเฮ็ดหยังเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งก่อนจ้ะ เห็ดอะไรเห็ดอะไรโอ้กินไม่ได้พี่น้องเห็ดท่านได้พ่ออีกเจ้าพี่น้องแต่ว่าพาลูกมาเก็บหมากสตรอเบอรี่ก่อนนะอุ้ยเอ็นี่ดาวมาดิมาดิมาดิมาเก็บเห็นมาดิด้วยบักใหญ่อ่ะนางลง
Oi.
You see they come up very quickly.
ยะอืมก็หน่วยใหญ่แต่ว่าลูก
Mm.
หน่วยใหญ่ปะนี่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 เห็นบ่หน่วยบักใหญ่นี่เห็นบ่นี่
Nei, den er sode.
อุ้ยเหยียบเหยียบเหยียบบ่เหยียบเห็นบ่นี่นะนี่นี่เห็นบ่นี่
Se, Lina. Se der.
อุ้ยวันนี้คือสุกหลายแท้พี่น้อง
แม่แบง
เบิ่งใส่
Så mange.
ไปอีหลาไปนั่งเก็บนะป๊าป๊า
Mm. Skal vi plukke dem, Elina?
Pappa, se.
Ja. Mm. Sånn. Mange jordbær, sa Elina. Mm. Nam, nam.
Bang.
เบิ่งใส่
Den er lite.
อัน
Pappa, den er se.
อันนั่งเก็บนั่งเก็บเร็วๆ
Se den, Elina.
Se.
Elina, ta den.
เออ
Se den. Elina, ta den.
Ja.
หัวสักซะเนาะ
Sånn.
เดี๋ยวมื้อนี้นั่นคันออกจากป่าเรื่องสาวแหล่สิพาพี่น้องไปใส่ปุ๋ยสตรอเบอรี่กับต้นเอ่อ
Ja.
แอปเปิ้ล
Pappa, den er der. Den er.
Ja.
Pappa, se.
Ja.
แม่ซอย เก็บ
Veldig fin. Mm, nam, nam. Se. Her.
Nei.
ฮะ
Hvorfor?
โอ้ยเอาไปบ่บ่มันจะเหยียบเหยียบเหยียบแล้วนั่นเห็นบ่นั่นน่ะเห็นบ่เธอเห็นบ่
<laughs> Elina har stamp på den, men opp den. Ikke tråkke på den.
Pappa, se.
มาพี่อีหลามาพี่
Pappa, se.
Ja. Da ser den.
มันหน่วยหน่อยแล้วพี่น้องน้องเอ๋น่ะได้เหยียบอุ้ยเอลิน่ามาพี่เอาเก็บเอามือหน่อยๆพี่พี่ย่างมาหาป๊าป๊าพี่พูดนี่บ่
Elina.
อ่ะนางลง
Se der, mange. Se der.
Bisse.
อืม
Pappa, se.
Ja. Kanskje han spiser jordbær?
อืมพี่น้องเบิ่งพี่เด้อหน่วยใหญ่คักปลานี่ โอ้ย อุ้ยมีแมงกินน้ำมันสิเหยียบลูกมันสิมีอีกมีอีกดิเห็นบ่ดิน่ะ
Mamma.
อ่ะอันใดน้ำบ่
Mm. Pappa, se.
Ja.
Den er så.
Det er sjark der.
Ja.
Uff a meg. Tenk om jeg kommer og spiser pappa, da.
Ja.
พอดอกที่สองอีกแล้วพี่น้องโอ้ยโอ้เอาบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเขาเฒ่าแล้วตอนนี้ก็ออกจากป่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้องสรุปแล้วเฮ็ดได้ดอกเดียวบัดนี้นี่พ่อน้องเอน่าเลยว่าเอาทิมซะปล่อยให้เขาเป็นเสื้อปีหน้าซะเพราะว่าดอกเดียวนึงเธอเสียไปแกงจังใดว่าซั่นแล้วว่าเอ่อกลางเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าเนาะเฮ็ดเพิ่งหวานก็ออกแล้วล่ะว่าซั่นแล้วว่า <laughs> สาแหลกก็เลยสิได้เอาทิมเนาะพี่น้องแล้วตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปไปซื้อปุ๋ยเพื่อจะได้เอาใส่ต้นสตรอเบอรี่กับผักเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามื้อแลงแล้วก็มื้ออื่นฝนจะตกเนาะก็เลยสิไปซื้อปุ๋ยมาหว่านใส่ก่อน
Ga. Ga.
เก่งเก่งตอนนี้สาแหลกก็ซื้อปุ๋ยมาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าอ่าห้าโมงแล้วเนาะก็เลยมาเฮ็ดแนวกินก่อนจ้ะมื้อนี้ก็สิเฮ็ดสเต็กเนื้อกับอบมันฝรั่งใส่ชีสนะจ้ะพี่น้องนี่ก็จะเป็นน้ำซอสน้ำซอสสเต็กแล้วก็นี่ก็จะเป็นอ่ามันฝรั่งอบชีสนะจ๊ะอบเสร็จแล้วเนาะเหลือแต่เนื้อกับน้ำซอสกินเสร็จแล้วซะแล้วค่อยสิไปใส่ปุ๋ยนะจ๊ะพี่น้องส่วนของอ่าพี่เนยกับของน้องเอลิน่าเนี่ยก็คือทอดเนื้อกับข้าวกับข้าวเจ้าเพราะว่าพี่เนยเขาเขาบ่มักกินสเต็กนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นของพี่เนยกับน้องเอน่าเอลิน่าก็บ่มักกินคือกันจ้ะนางบ่มักกินมันฝรั่งเนาะตาแรกก็เลยหุงข้าวให้ลูกเสร็จแล้วจ้าพี่น้องสเต็กเนื้ออาหารเย็นวันนี้เดี๋ยวสาวแล้วขออนุญาตกินข้าวกันเด้อจ้ะ ตอนนี้กินข้าวกินอิ่มแล้วเนาะจ้ะพี่น้องสาแหลกก็สิไปใส่ปุ๋ยแหละ เพื่อสตรอเบอรี่กับผักมันสิงามเนาะท้องฟ้ามืด มือแรงมือเอื้อนนะพี่น้อง มือแรงกับมือเอื้อนฝนก็สิตกเนาะ เอ้าลงเม็ดแล้วสาวแหลฟ้าวไปกันพี่น้องฝนตกลิ้นแล้วฝนลงเม็ดแล้ว
เอามาแม่ลูกสิเข้าฟ้าวขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวเอาผักอันนั้นผักหัวละพาขึ้นไปให้แม่นะ
อือหือเหม็นนี่
เหม็นจะได้หอมผักบัวละพา
ลูกเอาทั่วขึ้นไป
อืมให้มันใหญ่นะ
อ๋ออยากกิน ใหญ่แล้วได้อล่ะ บังนะเบิ่งนี่
ให้มันใหญ่ให้มันเป็นมีในตัว
ก็นี่ได้แม่จะเบิ่งมันใหญ่แล้วนี่
บ่แม่บอกถึงว่าในมันนั่นนะ
อืมแซ่บเลย
ปุ๋ยนี่มันแห้งแล้วจ้ะสิใส่หลายบ่ได้เนาะเอาแหละใส่หน่อยเอา เมื่อตรงไหนล่ะ เออ ใส่แล้ว บ่มีละลูก หมากรีบแดงกำลังสุกจ้ะ อือ ในสปีซักคอกแก เอาย่า เฮ็ดแก้วปลาแดกเนาะพี่น้อง แล้วก็เอาหูดนี่ใส่โอ้สมแซ่บคือหยังคือจังบักเมาบ้านเฮาล่ะ หน่วยกำลังใหญ่แอปเปิล
บัง บัง
อย่ากวนแย่อย่าเฮ็ดแย่
น่า
อันนี้แม่ซื้อเองวะ
คุณทะลุปีกจ้ะ มาลูกอันนี้นะ
ตอนนี้สาวแหลกะว่านปุ๋ยเสร็จแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิไปหาล้างมือตัดเล็บจ้ะพี่น้องก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีค่ะบ๊ายบายแม่ลูก
จ้าก่อนอุ้ยเอาหน่อย
สวัสดีค่ะก่อน
จ้าจ้าแล้วแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
หน้าปันนั่นได้เฮีย
สวัสดีค่ะเขารอกินเค้กอยู่ค่ะ เขาก็เลยหน้าบูด
กินอยู่บ่เค้ก กันกิน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
เร็ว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 
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะค่ะน้ำ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>